วัสดีครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าวันนี้เป็นสัปดาห์ที่สองนะครับอของวิชางานเครื่องยนต์แก๊สโซลีน นะครับซึ่งวันนี้ เราจะมาเรียนนะครับวิธีการใส่ สายหัวเทียนที่ถูกต้องนะครับ อ่าเราเราลองใส่สายหัวเทียนที่ใส่ยังไงใส่ให้ครูดูหน่อย มันมีหลักการใส่ไหมอ่าลองใส่ดูครับ อ่าใส่เลยใส่ผิดใส่ถูกไม่เป็นไรครูจะเฉลยว่าถูกไหมวิธีการใส่ใส่ยังไง
ฟังพี่ฟังพี่
อ่าเห็นหัวเทียนไหมครับอ่าและ
หัวพี่หัวใส่มา
อ่า มาลองใส่ดูครับใส่ถูกไหม เราจะเห็นว่า อันนี้คือเครื่องยนต์แก๊สโซลีนใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่านะครับ เครื่องยนต์ที่มีหัวเทียนเราเรียกว่าเครื่องยนต์แก๊สโซลีนนะครับหรือเครื่องยนต์เบนซินนะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับว่าความแตกต่างระหว่างเบนซินกับดีเซลแตกต่างกันยังไงอันนี้ทบทวนนี่เรียกว่าอะไรเนี่ย
บ่ถึงครับ จานใจ
เออจานจ่ายเก่งมากนะครับ แสดงว่าอันนี้คือสายอะไร นี่สายอะไร สายหัวเทียนนะครับสายหัวเทียน
จริงวะ
ใส่ดูซิว่าจะใส่ถูกไหม เครื่องตัวนี้มีคอยไหม รู้จักคอยไหม คอยหาย ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาใส่ทีหลังคอย นี่อีกสองอีกสองเส้นนะนี่ สายถึงไหม
ไม่ถึง
อ่าไม่ถึงไปเปลี่ยนเอาสายที่มันถึงครับเยอะๆเลย อ่าเสียบครับเสียบ ดูซิว่าจะเสียบถูกไหมวิธีการเสียบสายหัวเทียน
มันหมุนได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ต้องหมุนครับเราก็ดึงขึ้นแล้วก็เสียบลงไปเฉยนี่แหละ
ใช่เลย
มันไม่มีเกลียวครับดึงขึ้นเฉยนี่แหละ
เราเปลี่ยนเป็นหัวใส่ไปด้วยกัน
เขาเรียกปลั๊กหัวเทียนครับดึงมาเลยดึงมาธรรมดา ดึงแล้วก็เสียบมันนั้นเข้าแล้วมันแน่นๆเข้าแล้วโอเค น่าจะติดได้สองเครื่องนะครับคุณดูแล้ว เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อย เดี๋ยวทำมันติดได้นะครับ
ออกมา มีหัว
ให้มันเข้ามาถึงจานจ่ายให้ได้ สลับสายได้ครับตัวไหนสายยาวก็ไป ฝั่งนู้นตัวไหนสายมันสั้นก็ฝั่งนี้
เข้าแหลกอยู่
อ่าใครทำคนนั้นจะได้เข้าวิดีโอนะครับ YouTube เลย
ไม่เห็นผู้เดียวเลยครับ
แล้วส่งให้แม่ดูนะ YouTube เนี่ย แม่ครับผมมาเรียนนะครับเนี่ย
มันบ่ได้วะ
เนี่ย
ในปวชหนึ่งช่างยนต์นะครับกำลังเรียนวิธีการเสียบสายหัวเทียน
แค่คันไอ้
นะครับครูยังไม่สอนนะครับ ว่าเสียบยังไงที่ถูกต้องตอนนี้ให้นักเรียนเสียบดูก่อน
เดี๋ยวเอาไป
ว่านักเรียนจะเสียบถูกไหม อ่าเสียบครบแล้วเนาะ นะครับเสียบครบแล้ว
ตรงนี้ก็เสียบเสียบใช่ไหมครับ
อ่า มันก็จะมีอ่าเราดูครับมันก็จะมีอยู่ สายทั้งหมดห้าเส้นนะครับคือสายข้างๆเนี่ย สายข้างๆเนี่ยสี่เส้นใช่ไหม
ใช่ครับ
สายข้างๆเนี่ยไปหัวเทียนถูกต้องถูกต้องแล้วครับ แต่สายตรงกลางนะครับมันจะมาจากคอย มาจากคอยนะ มองเห็นคอยไหมเครื่องนี้นี่ไงคอย นี่ครับเสียบนี่ นี่ไงคอยครับซึ่งซึ่งสายหัวเทียนที่มาจากคอยจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ไม่ใช่ครับ ที่ที่เป็นหน้าตาแบบนี้ทั้งสองอันเลยปลายปลายเหมือนกันไปหามา อ่ะเสียบนี้ โอเค แล้วก็มาที่ตรงกลางครับดึงอันนี้ออก ดึงอันนี้ออกครับ อืมดึงออกเลย นั่นแหละ ดึงออกเลยครับ
นี่ก็ครีมดิ
เออเสียบเข้าไปเลยนั่นแหละ เออไม่เป็นไรให้รู้ว่าคือมันเสียบแบบนี้ โอเคนะครับนะนี่คือ สาย หัวเทียนนะครับอันนี้มาจากคอยนะถ้ามาจากคอยมันจะเข้าตรงกลางนะ โอเค นะครับส่วนข้างๆนี่จะไปยังหัวเทียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูว่าไหนสูบหนึ่งครับ เอามาดูเครื่องยนต์จริงๆนี่ไหนสูบหนึ่งอยู่ไหน สูบหนึ่ง สูบหนึ่งนับจากตรงไหน
จักครับ
อ่าไม่ลองลองเดาดูไม่เป็นไร สูบหนึ่งนับมาจากไหนครับ
ไปนี่ครับ แต่ขวาครับ
เออสูบหนึ่งให้นับมาจากเนี่ยอันนี้หน้าเครื่อง แสดงว่าสูบหัวเทียนตัวแรกคือสูบที่หนึ่ง ใช่ไหม
ครับ
อันนี้สูบที่อะไร สอง อันนี้สูบที่สามอันนี้สูบที่สี่นะครับมีกี่สูบ สี่สูบนะครับมีหัวเทียนสี่หัว นะครับ อ่า ที่เราเสียบเนี่ย อาจจะเสียบถูกหรืออาจจะเสียบผิดก็ได้ นะครับแต่ก็ยังไม่เฉลยว่าถูกไหม อ่าวิธีการนะครับเราจะรู้ว่าเราเสียบถูกไหม ให้เราถอดฝาครอบจานจ่ายออกมานะครับ เอาไอ้พวงมาถอดฝาครอบนี้ออกครับ อ่าถอดฝาครอบจานจ่ายออกเลยครับ
ได้วะ น่าใช่เลย น่าจะ เบอร์ถูก
โอเค เมื่อเราถอดฝาครอบจานจ่ายมาแล้วนะครับ
มือใดวะสามสิบ
ตัวนี้เราเรียกฝาครอบจานจ่ายนะ โอเค หาเรียกสิ ฝาครอบจานจ่ายนะครับ แล้วเปิดออกมาข้างในฝาครอบจานจ่ายมองเห็นอะไร มีอะไรครับ อ่าเดาเดาพร้อมกันสิ หัวโรเตอร์ครับ อ่าพูดสิหัวโรเตอร์
หัวโรเตอร์
หรือหัวนกกระจอก
หัวกระจอก
อ่านะครับ แล้วฝาครอบจานจ่ายข้างในมันจะมีแปรงถ่านครับ
น่าอีก
เห็นแปรงถ่านไหม
เห็นครับ
อ่าเห็นแปรงถ่านนะครับ แปรงถ่านตัวนี้จะทำมาที่ เอากระแสไฟมาจากคอยครับนี่
ศูนย์ห้ายี่สิบเจ็ด
เนี่ยขึ้นมาที่ตรงกลาง แล้วมาที่ ที่อะไร มาที่แปรงถ่านตัวนี้แล้วส่งให้กับอะไร
ได้ได้แล้ว
หัวนกกระจอก
ส่งให้กับหัวนกกระจอกหัวนกกระจอกก็จ่ายให้กับ หัวเทียน ทีละหัวครับ โอเค
ครับ
นะครับฉะนั้นถ้ามันถ้ามันหมุนไปเจอสูบไหนมันก็ไปสูบนั้น ถ้าหมุนมาเจอสูบสองมันก็ไปสูบสอง ถ้าหมุนมาเจอสูบสามก็ไปสูบสามถ้าหมุนมาเจอสูบสี่มันก็ไปสูบสี่ใช่ไหม
ครับ
งั้นกระแสไฟมันจะมาที่ตรงนี้แล้วก็จ่ายให้กับ หัวเทียน ทีละสูบ นะครับไฟที่มาเนี่ยมันจะจ่ายให้กับหัวเทียนทีละสูบนะ มีอยู่สี่สูบก็จ่ายให้ทีละ สูบนะครับส่วนจะจ่ายสูบไหนก่อนเรามาดูกันนะครับ อันดับแรก เมื่อเราถอดฝาครอบจานจ่ายแล้วให้เราเอามือจับตัวนี้ครับ อ่าจับแบบครูเนี่ย ดูนะครูจับให้ดูแล้วหมุนนะครับ จะรู้สึกว่าตึงมือข้างหนึ่ง ตึงมือข้างหนึ่งแล้วก็ไปได้ข้างหนึ่งเราจับสิมันไปได้ข้างไหน ไปได้นั้นไปได้ไปได้ด้านซ้ายหรือไปได้ด้านขวา
ซ้าย
อ่ามันไปด้านซ้ายได้เห็นไหมครับ
ซ้ายครับ
อ่าเรามาดูนี่ ดูอ่าทุกคนมาจับดูครับ มันจะไปด้านซ้ายแต่พอเราขวามันจะตึงตึง แสดงว่าจานจ่ายตัวนี้หรือโรเตอร์ตัวนี้หมุนทางไหน
ทาง
หมุนทางซ้าย
ทางซ้าย
หมุนทางซ้ายครับหรือหมุน ทวนเข็มนาฬิกาโอเค ฉะนั้นเราต้องรู้ก่อนนะครับวิธีการใส่หัวเทียนเราต้องรู้อะไร รู้ว่าโรเตอร์เนี่ยหมุนทางไหน โอเคไหมครับเมื่อเรารู้แล้วเครื่องยนต์เนี่ยหมุนทางไหน
ทางซ้าย
ทางซ้าย
ทางซ้ายนะครับหัวโรเตอร์เนี่ยหมุนทางซ้ายอ่าเราหมุน ต่อไปหมุน mark ให้เครื่องยนต์ mark ตรงกันครับเหมือนที่เราเคยเรียนมา mark ที่ปูเล่ตรงกับ mark ที่ตัวเครื่องยนต์ครับ อ่าหาเจอครับ หาเจอแล้ว mark อยู่นี่ครับ นี่ ให้เรา
สื่อ
มันมีเลขอะไรบ้างอ่ะดูสิ
เนี่ยบ่เห็นครับ
อ่าเลขอะไร
มืดเกิน
ฮะ เลขอะไร อ่ะดูซิเขาช่วยกันดูเขาเลขอะไร
โอ้ไม่มีแสง
เลขอะไร เลขอะไรครับ
สอง ศูนย์
เออ
หนึ่งศูนย์ครับ
เออหนึ่งศูนย์กับอะไร อ่ะดูสิเดี๋ยวกูจะส่องดู อ่ะทุกคนมาดูครับ เดี๋ยวกูเอาวิดีโอส่องดูก่อน
นอน
เลขอะไร
ยี่สิบกับสิบครับ
มองไม่ออกเนาะ อ่าให้ดูเลขอะไรครับ เอาเลขสิบนี่มีเลขสิบไหม
มีครับ
อ่าหมุนให้ mark ตัวนี้ นี่ mark มันใช่ไหมนี่ ให้ตรงกับเลขสิบครับ อ่าหมุน
อ่า
อ่าหมุนหาเจอ ถอดฝาเข้าวาล์วครับ อ่าถอดฝาเข้าวาล์ว
ไปขั้ว
ไปคนแชร์ครับถอดฝาเข้าวาล์ว อ่าถอดถอดฝาเข้าวาล์วนะครับ อ่าถอดฝาเข้าวาล์ว โอเค เมื่อเราถอดฝาเข้าวาล์วมาแล้วเอามาดูทุกคนครับมา ให้เราจับกระเดื่องตัวนี้ครับต้องโยกได้ทั้งสองตัวไอดีและไอเสีย โยกได้ไหม
บ่ได้ครับ
แล้วเราฝั่งนี้ล่ะอ่าฝั่งนี้โยกได้
ใช่ครับ
แสดงว่าสูบสี่อัดสุด สูบหนึ่งอะไร
โอ้ไปแล้ว
overlap หมุนหมุนอีกหนึ่งรอบครับหมุนให้สูบหนึ่งอัดสุดสูบสี่ overlap ที่เราเรียนมาแล้วอ่าหมุน
นานเลยนะให้บอก
หมุนครับหมุน หมุนอีกหนึ่งรอบครับ
บอกบอกเบอร์ยี่สิบเจ็ดเด้อทัน
หมุนตามเข็มนาฬิกา
ถูกบอกเบอร์ยี่สิบเจ็ด
อ่าหมุนให้สูบหนึ่ง อัดสุดนะครับโดยการดูสูบสี่ overlap ใช่ไหม
ครับ
ครับโดยการดูสูบสี่ overlap
ยังยัง ยังเดี๋ยวคนหนึ่งวง
ถ้าสีขาวมันตรงนะ
ให้สีขาวตรงเหมือนเดิมครับ mark ที่สีขาวตรง
นอนได้หา ต้องขีดตรงกลาง
ตรงยัง
นี่ขีดมันจะมีเลขสิบ
เอ่อให้ขีดตรงที่เลขสิบ
ลงมานี่
อ่ะเราโยกดูสิ ตัวนี้ overlap แน่นอน เห็นไหม overlap ไหม
โอ้ยแบบ
อ่าแต่อันนี้สูบสี่ overlap สูบหนึ่งอัดสุดแล้วตอนนี้ถูกต้องแล้ว โยกได้ครับตอนนี้เห็นไหม อ่าหมุนให้ mark หมุนให้ขีดตรงกับเลขสิบ
ครับ
เนี่ยโอเคนะครับ ทำไมต้องหมุนให้ ตรงกับเลขสิบครับ การตั้ง การจะใส่สายหัวเทียนเนี่ยเราต้องทำแบบนี้คือหนึ่งทำยังไงขั้นตอน หมุนให้ mark ตรงกับเลขสิบ โอเคสองอะไร เปิดฝา เปิดฝาอะไร ฝาจานจ่ายดูว่าโรเตอร์หมุนทางไหน อันนี้โรเตอร์หมุนทางไหน
ทางซ้าย
ทางซ้าย โอเคไหมครับเสร็จแล้ว มีคำถามถามว่าทำไมต้องเป็นเลขสิบมีใครสงสัยไหม ก็เพราะว่า จริงๆแล้ว เลขสิบนั้นก็คือเป็นจังหวะ ที่หัวเทียนให้ที่หัวเทียนสูบหนึ่งให้ประกายไฟก่อน ที่ลูกสูบจะถึงศูนย์ใต้บนสิบองศา จำได้ไหม เลขสิบคืออะไรคือจังหวะที่ คือจังหวะที่ หัวเทียนสูบหนึ่ง เกิดประกายไฟก่อนที่หัวลูกสูบจะถึง ศูนย์ไดบนสิบองศา ซึ่ง ใน YouTube นี่มีนะ กูอัดไปแล้วแล้วก็ไปเปิดดู นะครับ อ่ะเสร็จแล้วที่การใส่หัวเทียนทำยังไง อ่ะปิดฝาเหมือนเดิมครับเครื่องมันต้องขยับเลยนะอ่ะปิดฝาครับ ปิดฝาครับ ให้สังเกตหัวตัวนี้ครับ มันชี้มาทางไหน มาดูมาดูหัวโรเตอร์ชี้ทางไหน ชี้ทางซ้ายมือครูนะ
มันคือสีแดง
โอเคจำไว้นะครับเอา อ่าใส่ฝาครอบวาล์วต่อไปเอา ฝาครอบจานจ่ายมาเลยครับ อ่าใส่เลย สังเกตตัวนี้ชี้ไปทางไหน
ให้ข่วงอีกหนึ่ง
ชี้ด้าน
ซ้าย
ซ้ายอ่าชี้เลยครับ ดูนะครับมันชี้ด้านซ้ายแล้วจำไว้นะครับ อ่าและ อ่าเราใส่หัวเทียนเราใส่สกรูขันสกรูให้แน่น อ่านะครับมาดูซิว่าไอ้ที่เราใส่หัวเทียนครั้งแรกมันมันใส่ถูกไหมนะครับ เราจะมาเฉลยกัน โอเค อ่าเรียบร้อยอ่ามาดูครับ วิธีการ อ่าทุกคนมาที่ จานจ่ายครับทุกคนมาดูนี้ อ่าพอแล้วฝาครอบโรเตอร์ฝาครอบ ฝาครอบวาล์วไอ้พึ่งก่อนนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นสูบหนึ่งจำไหมครับ เพราะมันชี้เมื่อกี้บอกว่ามันชี้ด้านซ้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่สูบหนึ่งครับถูกไหม
ไม่ถูก
ผิดเห็นไหมครับโอเคอย่าพึ่งนะ เสร็จแล้วเมื่อกี้โรเตอร์หมุนทางไหนนะ
ทางซ้ายครับ
สูบนี้จะเป็นสูบ
สอง สอง
สามครับจำไว้ อ่าสูบสามครับถูกไหม
ไม่ถูกครับ
ผิดอีก สูบต่อไปเป็นสูบ
สี่
สี่ถูกต้องไหมผิดอีก
ไม่ถูก
สูบสุดท้ายคือ สูบสองครับ ผิดหมดเลยเห็นไหม เอาที่การใส่จำไว้นะครับจำตัวเลขนี้ไว้หนึ่ง สาม สี่สองจำไว้ครับ มันจะจุดระเบิดสูบหนึ่งก่อน แล้วมาที่สูบ สาม
สาม
แล้วมาที่สูบสี่
สี่
แล้วมาที่สูบสอง โอเคฉะนั้นนี่คือวิธีการใส่สายหัวเทียนที่ถูกต้องก็คือต้องทำแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องรู้ว่าโรเตอร์หมุนทางไหน แล้วก็ตั้ง mark กันตรง โอเค สูบหนึ่งอัดสุดดูยังไง อัดสุดอันนี้ overlap โอเค เมื่อทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเราก็มาเช็คเมื่อกี้หัวเทียนก็เมื่อกี้โรเตอร์ชี้มาทางนี้คือสูบหนึ่ง ถูกไหม อ่าใส่ครับสูบหนึ่งครับถอดมา ใส่สูบหนึ่งครับถอดหมดเลยครับเพราะว่ามันผิดหมดเลย ถอดเลยครับ อ่าถอดหมดเลยครับ อ่าอะไรเลยครับ ตัวนี้คือสูบหนึ่งครับอ่าเสียบสูบหนึ่ง หัวเทียนสูบหนึ่งครับ โอเค ต่อไปครับ สูบสามครับ อ่าใส่หัวเทียนสูบที่สามโอเคหนึ่งสามสี่ต่อไปสี่ครับสูบนี้สูบที่สี่สูบท้ายเลย ถ้ามันตึงก็เปลี่ยนสายหัวเทียน นี่ก็สูบสองครับ โอเค เราจำขั้นตอนได้ยัง ได้เลยใช่ไหม นี่คือขั้นตอนการใส่อะไร ขั้นตอนการใส่สายหัวเทียนที่ถูกต้องจำไว้ครับแบบนี้แหละ ต่อไปครูจะให้เรา ทำทีละกลุ่มนะครับจะแบ่งกลุ่มใหม่นะ โดยการให้เราหมุนเครื่องยนต์หนีก่อนครับเอาหมุนเล่นก่อน หมุนเลยครับหมุน หมุนไปทางไหนก็ได้ แต่จะให้คนกลุ่มถัดไปมา ทำการแก้ไขไม่ใช่หมุนตัวนี้ หมุนหมุนเครื่องครับ เออมันจะหมุนเฉพาะลมอะไรเลย นะครับจะให้เราฝึกทีละกลุ่มนะครับ